ชุดเดินป่าเนี่ยชุดนี้ก็เดินได้นะชุดนี้ก็เดินได้นะซึ่งหลายๆคนคงเห็นผมเดินป่า
เออ
ชุดนี้นะผมเดินป่ามา
โมโคจูโมโคจู
ผมก็เจอผมเดินแบบนี้นะ
โมโคจูเป็นนักมวย
คืออันนี้พูดในกรณีที่เป็นป่าที่แบบนอนกลางธรรมชาตินะ
อืม
มันต้องมีเต็นท์เราจะไปนอนตามหลืบหินเหรอได้ไหม
มันก็ไม่น่าจะสะดวก
อย่าชะล่าใจกับสิ่งที่เราคิดว่ามันไว้ใจได้
อ่า อ่า
ถูกพี่
ในป่าเราไม่สามารถเรียกคืน
ใช่
เวลาเราได้เลยไง
ใช่ใช่
จะบอกอยู่ดีบอกว่าฉันจะกลับบ้านไม่ได้ละ
อุปกรณ์ที่มันแบบสำหรับเดินป่ามือใหม่เลยเนี่ยมันมีอยู่จริงไหมพี่ว่าแบบ
ผมขอนอกกรอบนะ
นอกกรอบเลยพี่
นอกกรอบเนี่ยเดินป่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบไม่จำเป็นนะสำหรับผมนะมือใหม่เนี่ยเขายังไม่รู้ตัวตนว่าเขาชอบจริงหรือเปล่า
อืม ก็ผมชอบคำนี้นะ
อืม
ไม่รู้ตัวตน
นี่ไม่มีใครรู้ตัวตนหรอกว่าเดินป่าเพราะคุณไม่เคยไปถึงจุดสุดท้ายของมัน
ก็ยังไม่เคยลอง
ไม่เคยลองชุดเดินป่าเนี่ยชุดนี้ก็เดินได้นะชุดนี้ก็เดินได้นะซึ่งหลายๆคนคงเห็นผมเดินป่า
เออ
ชุดนี้นะผมเดินป่ามา
โมโคจูโมโคจู
ผมก็เจอผมเดินแบบนี้นะ
โมโคจูเป็นนักมวย
สิ่งแรกที่ผมอยากจะบอกมือใหม่เลยนะคุณลองไปมองรอบตัวคุณเองอะว่าคุณมีอะไรบ้างที่บ้านมือใหม่นะคุณยังไม่เคยเดินป่านะอย่างบางคนวิ่งเทรลมาเนี่ยเขามีรองเท้าเทรล
อืม
อืม
คุณลองใส่ดูก่อนคุณมีกระเป๋า สักใบหนึ่งที่มันใหญ่พอนะสมมติถ้ามันมีอยู่นะ
ใส่สัมภาระได้
ใส่สัมภาระคุณลองใส่ดูก่อน
2วัน1 คืน
ครั้งแรกอะครับอะไรที่คุณคิดว่าคุณใช้งานได้คุณใส่ดูก่อนแล้วคุณจะรู้ว่าหลังจากที่คุณกลับมานะฉันต้องเปลี่ยนอะไร
อืม
อาทิเช่นใส่รองเท้าแตะนี้เปลี่ยนไปมันลื่น
อืมฮึ
มันจะบอกตัวคุณเองแล้วนะว่า
สุดยอด
คุณกลับมาซื้ออะไร
อ่า
ถูก
เสื้อผ้าตัวนี้คุณใส่ไปปุ๊บมันแห้งช้า
อ่า
คุณรู้แล้วว่าคุณต้องกลับมาซื้ออะไร
ต้องแก้ตรงจุดไหน
ต่อ
เรา
ถูกต้อง
รู้ pain point
ให้คนขายอ่ะ
เรารู้ pain point เลย
อธิบายแทบตายว่าคุณต้อง1
ถูกต้อง
2 3 4แต่คุณยังไม่เคยไปลองอ่ะ
มันเหมือนประสบการณ์ว่ามันต้องเจอกับ
คุณนึกภาพไม่ออก
ไม่รู้
ตัวเอง
ผมเป้คุณแบกอยู่เฮ้ยทำไมมันหนักซ้ายหนักขวา
มันบาดคอจังเลยพี่
บาดคอเอ้ยทำไมมันรู้สึกว่ากลับบ้านมาปวดหลัง
มันไม่กระจายน้ำหนักเลยมันอยู่บนไหล่อย่างเดียว เออ
ถูก
นั่นคือคำตอบมันอยู่ที่ตัวนั้นแล้ว
มันเป็นประสบการณ์ตรงที่เราได้รับรู้ด้วยตัวเราเอง
และขึ้นอยู่กับว่าคุณผ่านอะไรมาบ้าง
ถูก
ร่างกายประสบการณ์ความแข็งแรงของตัวคุณมันมากขนาดไหน
อืม อืม
เราไม่สามารถบอกได้ว่าคุณต้องอย่างนี้ถ้าเกิดคุณแข็งแรงมากโอเค
หลักแตกก็ได้
แล้วแต่คุณเลยแต่ถ้าเกิดคุณแบบมือใหม่สุดๆมันก็ปลอดภัยไว้ก่อนอันนี้ถามเผื่อมือใหม่ครับพี่
เอาตรงนะ อยากจะมีให้ได้
ที่ คือแบบ
มา
มันบางทีมันไปเป็นกลุ่มเนาะมันไปในลักษณะที่แบบเอ้ยเพื่อนบอกว่าเพื่อความปลอดภัย
พร้อม เขาเรียกว่าพร้อมซื้อ
ฉันต้องมีแนะนำได้ไหมพี่มันพอจะต้องมีอะไรบ้าง
จริงๆอ่ะในกรณีที่แบบเขาเรียกว่ามือใหม่เตรียมตัวมาดีนะเตรียมตัวมาดีหมายถึงว่า
ร่างกาย
ถ้าร่างกายพร้อมแล้วทิปพร้อมแล้ว
อืม
สิ่งแรกเลยที่ผมว่าคุณต้องมีกระเป๋ามันคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยู่ข้างในเนาะคือคุณจะใส่ถุงเซเว่นไปมันก็กระไรอยู่ไงมันจะหิ้วยังไงวะเป้จะเป็นตัวกำหนดทุกอย่าง
ครับ
ใช่
พอมีเป้เสร็จเราต้องมีบ้านก็คือมีเต็นท์
อืม
ที่พักอาศัย
ถูกต้องคืออันนี้พูดในกรณีที่เป็นป่าที่แบบนอนกลางธรรมชาตินะ
อืม
มันต้องมีเต็นท์เราจะไปนอนตามหลืบหินเหรอได้ไหม
มันก็ไม่น่าจะสะดวก
พอเต็นท์เสร็จก็เป็นเครื่องนอนคือสามอย่างเนี้ยมันไม่สามารถหาสิ่งทดแทนได้
อืม
เรื่องเต็นท์กับเปลเนี่ย มันแตกต่างกันยังไง
อ่า
อิริยาบถ ป่าจะเป็นตัวบอกว่าเราจะนอนเต็นท์หรือนอนเปล
อ่าฮะ
อย่างป่าใต้อะทำไมต้องนอนเปลเพราะว่ามันไม่มีพื้นที่ราบ
ครับ
อืม
อ๋อ
มันเป็น slope มันเป็นไหล่เขา
slope หมดเลย อืม
มีต้นไม้เยอะมีหินมีน้ำตกส่วนเต็นท์มันก็เหมาะกับพื้นที่ราบมองให้ราบกับเอียง
อืม แล้วมันก็
อ่
เอียง
ถ้าเอียงเมื่อไหร่นอนเปลถ้าราบเมื่อไหร่นอนเต็นท์
า เบลดี เป็นโอเค
แล้วก็เต็นท์เป็นสิ่งที่เรานอนราบแล้วเราชิน
ใช่ใช่
มือใหม่เนี่ยยังไงก็ชินกับการนอนราบอยู่แล้ว
จริงจริงๆอ่ะผมมองว่าเต็นท์ยังเป็นตัวเลือกแรกของคนเดินป่าเนาะ
ครับ
เพราะว่าถ้านอนเปลเมื่อไหร่เนี่ยป่าเนี่ยมันจะเป็นป่ายากแล้ว
ครับ
อืม
มันจะไม่ใช่เป็นป่าปกติแล้ว
โหอันนี้ดีมาก
อ๋อ
ก็เรา
ใช่
ก็เป็นมือระดับหนึ่งละ
ก็มอง ก็เป็นอีกเลเวลหนึ่ง
อืม
ก็อยากให้มองว่าให้ผ่านเต็นท์มาก่อน
อืมอืมอืม
อ่า
ผ่านเต็นท์มาการใช้ชีวิต
ครับ
การใช้อุปกรณ์การเรียนรู้ธรรมชาติ
อือฮึ
แล้วพอมาถึงจุดหนึ่งปุ๊บเราเริ่มวิวัฒนาการแล้วนะเราอยากจะไปปรับเลเวลการใช้เปลเนี่ยเป็นส่วนป่าที่มันซับซ้อนแล้ว
อืม อืม
มันไม่ได้เป็นที่ราบเรียบ
ครับ
แล้วก็มันเป็นป่าที่ซับซ้อนของต้นไม้
อืม
ดังนั้นการเตรียมเปลไปเนี่ยจะเหมาะกับบางพื้นที่มากกว่าเรียกว่าเป็นอีกป่าอีก type นึงแล้วกัน
อ่า
อ่าโอเคฮะ
เดี๋ยววันหนึ่งก็ได้ลองนะ
ได้ลอง
ได้ลองยิ่งขุนตานี่ก็ลองเปลได้นะ
ได้ได้
อ่า
นั่นแหละผมเตรียมเปลไป
อ่ะ
ผมก็เลยถามเลย
ก็
แต่ว่ายังต้องถามก่อนแนะนำว่า
ใช่ใช่ใช่
<laughs> อ่า
ถามว่าเจ้าหน้าที่ว่ามีพื้นที่ไหม
คือการกางเปลเนี่ยสิ่งแรกเนี่ยต้องคิดก่อนเลยนะ
เออ
มีต้นไม้หรือเปล่า
เออ
มีต้นไม้หรือเปล่าคงไม่มีใครเอาเปลไปผูกกับก้อนหินนะดังนั้นก่อนไปไหนจะนอนเปลเช็คเจ้าหน้าที่ก่อน
ตรวจสอบก่อนหรือไม่ก็เช็คกับทีมที่เขาพาเราไปทัวร์
อืม
ใช่ใช่
อ่าฮะ
ที่เขาพาเราไปว่ามีพื้นที่หรือเปล่า
ใช่
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ก่อนกางเปลเนี่ยซ้อมก่อน
อ่า
ผูกไว้ที่บ้าน
ใช่
อย่าไปเซอร์ไพรส์หน้างานเพราะเดี๋ยว
ของไม่ครบ
มันมีทั้งเปลมันมีทั้ง
ของ
มันมี
tarp มันมีทั้ง
หลาย
มัน
สมอบกเออ
คือเปลหรือเต็นท์เนี่ยก่อนที่ใช้งานจริงอ่ะอยากแนะนำทุกคนเลยนะมือใหม่นะ
ลองทดสอบดูก่อนใช่ไหม
อืม
แม้กระทั่งการซื้อของใหม่มาเนี่ย
พี่
ใช่
นะ
อย่าเซอร์ไพรส์ตัวเอง
อันนี้จริง
โดยการแบบฉันจะไปเซอร์ไพรส์กลางป่า ฝนตกกูจะกางไม่ได้เลย
เออ
อย่าทำแบบนั้น
อ่า
ถูกถูกพี่ผมคิดว่าอย่างนั้นแหละผมลองแล้วผมลองกลางดูก่อนละ
ก็ หา
มีเวลาลองก่อนใช่
test ใช่
ใช่ใช่ผมลองผูกดูละ
ได้ของทุกอย่างนะจริงๆไม่จำเป็นต้องเปลหรอก
ใช่พี่
จะเป็นรองเท้าจะเป็นเป้จะเป็นถุงนอนจะเป็น
ทดลองดูก่อน
ทดลองดูก่อนเลยครับเปิดออกมาดูก่อนออกมา test มานอน ถือว่าถ้าซื้อแผ่นรองนอนไปเป่าให้เป่าก่อน
ครับ
อืม
รั่วหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย
ผม เคยมีเคสไปเขาหลวง
อ่า
แล้วก็ซื้อ tarp
อืม
ดีด้วยนะ tarp
ครับ
อืม
แพงมากเลยซื้อไปเองเชื่อไหมกางเสร็จอะแล้วมันเจอฝน
อือฮึ
มันเป็นละออง
ครับ
อ่า
คือมันเป็น QC ที่เกิดจากตัวเปล
อ่าอ่าอ่า
ตัว tarp เองอะมันไม่ใช่
ตัวไอตัวเคลือบมันใช่ไหมพี่
ไม่อันนี้ไม่เคยใช้เลยนะอันนี้มือหนึ่งนะมือหนึ่งเอาไปใช้แล้วก็เจอกับน้องที่ไปด้วยกันที่
อืม อ่า
ครับ
เขาหลวง4วัน
อืม
นรกตั้ง4วันเลยครับ <laughs> แล้วก็หลายๆอย่างที่เราซื้อไปอ่ะ แนะนำ
ถูก
test ทุกครั้ง
ใช่ใช่
test ไม่ใช่แป๊บเดียวนะ test ให้เป็นเหมือนการใช้งานจริง
เนี่ยอันนี้อันพูดเรื่อง test เนี่ยผมก็ลองเอามาใส่ test วันเนี้ยวันนี้วันแรกเลย
ถึงว่าดูใหม่มากเลย
ยังไม่เปื้อนเลยเพราะว่าลองใส่เดินดูก่อน
ก็เนี่ยเพราะ
มันดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ถ้ามันเดินไปแล้วมันลื่น
เข้า concept อยู่พี่ผมแสดงว่าผมคิดถูก
หรือว่ามันกัด เราได้รู้ไม่จริงๆอย่าชะล่าใจกับสิ่งที่เราคิดว่ามันไว้ใจได้
อ่า อ่า
ถูกพี่
ในป่าเราไม่สามารถเรียกคืน
ใช่
เวลาเราได้เลยไง
ใช่
จะบอกอยู่ดีบอกว่าจะกลับบ้านไม่ได้แล้ว
อ่า
ใช่จะมากลับตอนตี
อันนี้สำคัญ
1ตี 2เนี่ยไม่ได้แล้ว
ว่า ไม่
ไม่มีโอกาส
มีโอกาส
ก็ test ก่อนไปคุณป๊อตวันนี้ขอบคุณพี่ต่อมากนะครับ
มาโดยบังเอิญ
แล้วก็ขอบคุณคุณป๊อตมากขอให้เป็นทริปแรกได้ไปเดินป่าที่ขุนตาลอย่างมีความสุข
โอ้โห ต้องได้ไป
ได้พี่
มีความสุขกับธรรมชาติขอบคุณทั้งพี่ต่อขอบคุณคุณป๊อตนะครับ
ต้องได้ไป ต้องได้ไป ได้ครับได้ครับ
ครับพี่
ขอบคุณมากคร
ครับผมครับผมเจัอกันเจอกันเจอกัน
บ ขอบคุณครับ